สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง บัดนี้สิพากินข้าวเด้อบัดนี้ ถ้วยจานมาก่อน พากินข้าวไปจ้ะ กินข้าวกับอ่อม อ่อมเครื่องในไก่จ้ะ เอาใส่มือเดียวกัน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมือเดียวล่ะจ้ะ ส่ำนี้ก็เบิ่งให้กดติดตามให้ย่ายูรแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆ เด้อจ้า ผู้ใดพี่น้องผู้ใดกดติดตามให้ย่ายูรก็ได้ สิพามากินข้าว น้ำใส่จักหน่อยก่อน อ่อมเครื่องในไก่จ้า สอดมาก่อน นี่จ้ะ อ่อมเครื่องในไก่จ้ะ ใส่มือเดียวตลอด เฮ็ดหยังก็ได้ อันนี้ก็ อันนี้ว่าน เอ้า อ่อมเครื่องในไก่ฮ้อนๆ จ้า นี่ ใส่ผัก เก็บเอานำฮั้วนำสวนตาม มีผักหยังก็ใส่ลงไปจ้ะ ตะไคร้หัวหอมใส่ เอามาใส่นี่กัน มันจั่งสิเย็นไว มันจะคุยได้จ้ะ กับข้าวคุยเลย อ่อมเครื่องในไก่ ตับไก่ ไตไก่ล่ะจ้ะ อ่อมรวมมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้ะ ผักคือฮ้อนจังนะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า อยู่เถียงนาเหมือนเดิมล่ะจ้ะ อ่อมเครื่องในไก่จ้ะ ปิดไปก่อนจ้ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อ่อมเครื่องในไก่แซ่บๆ ตำตะไคร้หัวหอมใส่ คั่วสุกๆ แล้วจั่งเอาผักลงเด้อ ปรุงเครื่อง ชูรส น้ำปลา ปลาร้าใส่ แซ่บๆ อันดับแรกก็คุยผักแล้วก็ยุ่น <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ